เขามีงานเหรอ ตอนนี้ก็ได้มั้ง มีทางมาน้ำตกด้วย
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนแบบ
ครับน้ำตกนี้เป็นน้ำตก น้ำตกไอสะพานลาวนะครับ อยู่ในวัดเลยนะครับ อยู่ในตัววัดนะครับ วันนี้ วันที่ สิบนะครับ วันเสาร์ที่สิบนะครับ มาที่เที่ยวน้ำตกผาแดงแล้วก็ มาแวะทำบุญนะครับ ที่วัดบ้านสะพานลาวนะครับ ก็เลยอยากจะแวะเข้าไปดูตัวน้ำตกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ในทางไปน้ำตกนะครับ เนี่ยทางไปน้ำตกนะครับ น้ำตกตัวนี้เรียกว่าน้ำตกสะพานลาวนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นพื้นที่ของของวัดนะครับ เขตแดนของวัด นะครับ เนี่ย ทางเดินไปนะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำตก เนี่ยนะครับ น้ำตกที่น้ำตกสะพานลาวเนี่ย มีน้ำทั้งปีนะครับ มีน้ำทั้งปีน้ำไม่แห้งนะครับ ก็เลยอยากจะแวะเข้ามาดูนะครับ ว่าน้ำตก เป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ ก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เส้นทางนะครับ นี่ครับ น้ำตกสะพานลาวนะครับ เห็นนะครับ อยู่ที่อำเภอทองผาภูมินะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้ำตกแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวน้ำตกเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ นี่ครับเป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ ลักษณะน้ำตกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ฝนจะตกนิดนึงนะครับฝนจะตกนิดนึง นี่นะครับ ก็โอ